สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำต้มจืดผักกาดขาวนะครับ หมูสับนะฮะ หมูสับในหมูสับเราก็จะมีสามเกลือนะครับ ใส่ลงไปด้วยก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีเกลือตำนะฮะ พอประมาณนะครับ พอให้เข้ากับหมูนะฮะ อย่าใส่มากเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะออกรสเผ็ดมากเค็มมากไป ครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาเติมน้ำซุปก่อนฮะ พอดีผมมีน้ำซุปที่ทำโจ๊กเหลืออยู่นะฮะ ก็เลยเอามาทำเป็น เติมนะครับ เป็นต้มจืดไปเลยครับ แล้วก็เติมน้ำไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ พอประมาณนะฮะ ไม่เยอะครับ ครับผักกาดขาวก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ถ้าหัวใหญ่เนี่ยก็ประมาณครึ่งหัวพอ แล้วหัวเล็กก็หนึ่งหัวประมาณนี้ครับ หนึ่งชามนี้ฮะ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ประมาณหนึ่งมื้อก็คือทานให้หมดเลย ทานผักให้หมดนะครับ จะเน้นผักนะครับ อันนี้เป็นหมูนะครับ ผมไม่สับแล้วนะครับ ผมใช้หั่นเป็นชิ้นแล้วปั่นลงไปเลยนะครับ แล้วก็เติมอย่างที่บอกห้าสามเกลือลงไป เดี๋ยวเราเติมหมูเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะสะดวกซื้อหมูที่เขาสับแล้วก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมจะซื้อหมูเป็น อ่า เป็นก้อนเป็นกิโลนะฮะ แล้วเราก็มาสับล้างสะอาดมาสับเองนะฮะ น่าจะโอเคกว่า ต้อง ดูแลสุขภาพนิดนึงครับ เติมหมูสับลงไปนะฮะเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองชิมรสดูนะครับว่า รสชาติเขาอะ โอเคยัง ก็ไม่ต้องรสจัดมากนะครับพอประมาณ ต้องชิมรสชาติดูก่อนนะครับก่อนใส่ผัก เอาให้รสเขาได้พอดีเลยแล้วค่อยใส่ผักลงไปนะครับ ก็ออกรสชาติน้ำซุปของ ที่ผมใช้นะฮะคือ เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อย ไม่ได้ใส่ ผงปรุงรสใดๆนะครับ ใส่ได้แล้วเดี๋ยวเราก็เติมผักได้เลยครับ ผักกาดขาวเยอะๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวเขายุบนะฮะ ก็จะได้พอดีหม้อหนึ่งหม้อเล็กๆไม่ใหญ่ทานได้หนึ่งคนหรือสองคนนะฮะ ใส่ผักเยอะๆครับ หมดเลยครับ เดี๋ยวเขาก็ยุบครับ ครับผักเขายุบแล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็ดับไฟแล้วนะครับจะผักจะได้ไม่เละนะฮะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ สไตล์ควบคุมน้ำตาลในเลือดและควบคุมน้ำหนัก เราทานข้าวกล้องนิดเดียวก็ได้ฮะไม่ต้องเยอะ เพราะว่าผมจะทานข้าวกล้องนะแล้วก็กินผักให้มากๆนะครับ เพื่อลดน้ำตาลในเลือดด้วยครับข้าวกล้องช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะฮะ ตอนนี้น้ำตาลผมอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับไม่ได้ทานยาแล้วหยุดยาไปเกือบสองเดือน ต้นเดือนพฤศจิกาต้องไปพบคุณหมอนะฮะไปตรวจร่างกายปกติ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ดับไฟเลยครับ ต้มจืดนะฮะผักกาดขาวหมูสับ ครับก็คลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ขึ้นมานะฮะเพื่อนๆจะได้มารับชมกัน มาดูกันนะอาหารลดน้ำตาลในเลือด สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก็ท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยนะครับเฮงๆปังๆตลอดปีนี้และปีหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ